กูก็น่าจะไม่รู้ทำอะไรได้เหี้ย ปกติไลฟ์ก็ไม่กระตุกนะ ไม่ดื้อกระตุกเฉยเลย กระตุกก็กระตุกไปล่าไม่ กูดัตตากูได้ดาตกิโบกติดาได้ก็ได้ดาตกิโดมามือเลหูดังกูเนนโด มัมโมเงี้ยนันดานันเดโมไนยายับปานินันเดโมไนยา กระตุกเพราะแมปเหลืออะไรวะเพราะเมื่อกี้เลยอะไรก็ไม่กระตุกนะ หรือว่าเป็นเพราะแมปเพราะแมปแม่งภาพสวยเกิน ภาพสวยเกินจะไม่เหี้ยปรับความสุดแม่ง เฮ้ยกูมีกุญแจ เออเอาดิเนี่ยลื่นแล้วเห็นปะเป็นที่ภาพยังด้วยปรับต่ำสุดแม่งเออ ลื่นแล้ว ก็ว่าอยู่ทำไม เออเป็นไงวิธีแก้ทางออกที่ง่ายที่สุดกูก็ไม่ทำตั้งแต่แรกเปิดเป็นเรื่องเหี้ยเลยเนี่ย ผมจะชูดบาสครับแม่ สามแต้ม ฮะ คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงคีย์นี่ไง เอาอะไรอ่ะคีย์ก็อยู่ในมือกูเลย เอ้าคีย์ในมือกูไม่ใช่กุญแจเหรอ แล้วทำไมจะมีสิ่งยากในสนามบาสได้วะ งง <laughs> งงแด่เลยกู เอ้า เฮ้ยเฮ้ยไฟกระพริบ กระเป๋าน่ารัก มันบอกให้กูกลับมาเนี่ย แล้วกูถามจริงคือกูสงสัยนะพระเอกไอตัวละครอ่ะมันมาทำอะไรที่นี่ แค่สงสัยไง เอ้ามึงบอกให้กูหากุญแจแล้วในมือกูคือเฮียอะไรเนี่ย ในกูมือกูถือคืออะไรกุญแจหรืออะไร อันนี้ก็ไม่ใช่อ๋อ แล้วไฟมึงกระพริบอะไรนักหนาไอ้เหี้ย อ๋อ กูต้องทำอะไรต่อ ประตูนี้ก็ไม่ใช่เอ้า แล้วกูทำอะไรเนี่ย อ่าล็อก อ๋อ รูปน้องแมวที่ตอนนี้มองไม่เห็นแล้ว วิลเลียม โอ้ฉันเจอกุญแจแล้วฉันต้องกลับไปที่ยิม กลับบ้านดีกว่า ตามความจริงมึงควรกลับบ้านด้วยเพื่อนไม่ใช่คนอยู่นี่ นี่ไงละบุหรี่กูตกเลยเห็นไหม มึงควรกลับบ้านเว้ยมึงทำเหี้ยอะไรที่นี่กูถามก่อน อ่ะ นี่คือยีมเว้ยเนี่ยเขาเรียกว่ายีม ไอชุดไฟคีแล้วในมือกูคือเหี้ยอะไร ในมือกูคือเหี้ยอะไรเนี่ย อะ Why this have Sakura here man? อ๋อ เอ๊ะผีคุณคุณ มันสวยมากแต่ทำทำไมสวัสดีค่ะสวัสดีครับชัตนันนั่นนี่ พูดผิดครับครับ โอ้ อะไรกันทำไมมัน นี่มันผีอะไรนะกูลืมชื่อผี ลืมอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคน แต่ต้นซากุระมันไม่ควรอยู่นี่นะมันผิดปกติมากฉันต้องมาเตะแน่ แต่วันนี้ความคิดของฉัน พี่เข้าห้องน้ำได้ด้วยอะไรอ่ะ เธอชอบมิมิกคือแล้ว รีบกลับไปซะก่อนที่มันจะสายเกินไป โอเคได้เจอกันเพื่อน รักนะ ห้อง หวัดดี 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 หวัดดีทำอะไรอยู่อ่ะทำไมชักกระตุกแบบนั้นนะเธอ นี่ชูนิ้วกลางให้ผี อะไรอ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงอ้า ผีผีหลอก ผีหลอกผีผมก็ผีหลอกทุกคนอ่ะ ปลอมเฮี้ยๆเลยกูเนี่ย โคตร ปลอมกว่านี้ไม่มีอีกแล้วไอ้สัส ปลอมปะ ปลอมปะทุกคนปลอมปะ ปลอมกว่านี้มีอีกปะ ไวโอลีนตอนนี้เหมือนจะเป็นห้องออเคสตราปะ ใช่เป็นห้องออเคสตรา กูมองไม่เห็นไฟมึงอย่าตก แป๊บนึงขออนุญาต มันจะทำให้ไฟเห็นชัดขึ้นโอเค เออเฮ้ ถ้านายอ่านสิ่งนี้อยู่ฉันไม่รู้ว่าฉันเหลือเวลามากเท่าไหร่แล้ว นายรีบออกจากที่นี่ นายก็มาหาฉันแต่ระวังตัวด้วย อ่า be careful and out there and whatever you don't go into the ห้ามลงไปชั้นใต้ดินเด็ดขาด กุญแจอยู่ห้อง อยู่ฝั่งตรงข้าม กุญแจมันไม่กุญแจมันไม่กุญแจมันผิดปกติกรุณาโยนมันทิ้งไปเถอะขอร้อง มันคือคำสาป ถ้านายเลือกที่มาที่นี่แล้วฉันไม่สัญญาว่านายจะกลับไปได้จากเช็ค เช็คเจเลเจ็ดเจ็ดเจเลเจ็ดเจ็ดเจเลเจ็ดเจ็ดเจ็ดเจเลเจ็ดเจ็ดมึงคิดว่าคำห้ามคือคำที่กูต้องไปเหรอเชื่อฟังมึงเหรอ จบแล้วเหรอ เจ็ดเจเลเจ็ดเจ็ดเจเลเจ็ดเจ็ดเจเลเจ็ดเจ็ดเจ็ดเจเลเจ็ดเจ็ดเจเลเจ็ดเจ็ดเจเลเจ็ดเจ็ด ก็มันบอกว่ามันไม่ได้ห้ามนี่ มันว่าไปได้โอเค I go man อ้าว มาแล้วเหรอ
ก็
ฮะ
หายไปไหนกันหมดอะ
ไม่รู้ไม่รู้หมอตกใจหมดเลยโหเล่นเกมผีอยู่โหย โอ้โห ตกใจกว่าผีอีก
กูจะเข้ามาแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้ลุงนี้น่าจะเข้ามาแล้ววากว่าไอ้เหี้ยแม่งโอ้เสียใจว่ะแม่งเอ้ย
เฮ้ยนั่นผีผู้หญิงจับปั้มเลยไหมหมอ
เอ้ยเป็นถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นผิวหญิง ไม่ไม่ต้องสวยอะหน้าเละกูเอาโถครอบกูจับเย็ด
ไอ้เฮียเหมือนหนังสักเรื่องเลยนะ ร้องไห้ทำเฮียอะไรอีดอก
ไอ้เหี้ยกูขอ กูกูกูขอขอแค่ท่อนล่างยังดีก็พอ
ว้ายตกใจผีผีอยู่ดีคนหายไปว้ายตกใจ
ตั้งแต่ตั้งแต่คอลงมา
โคตรตอแหลเลยกูเนี่ยตกใจแบบตกใจแบบโคตรตอแหล
ไอ้ พวกไอ้โง่อะไรกันหมดอะ
ไม่รู้น่าจะนอนกันมั้ง
นอนเร็วๆจังวะ
ไม่รู้ เอ๊ะ เมื่อกี้อยู่โรงเรียนทำไมตอนนี้มาอยู่ที่ญี่ปุ่นได้วะเนี่ยโหวิชาวาร์ป วิชาวาร์ปไปเรียนโกคูมาจากไหนเนี่ย เอ๊อ๋อเกมอ๋อลืมไปเกมผีมันชอบย้ายชอบย้ายสถานที่ลืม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 โทษโทษโทษโอเคโอเคเดินต่อเดินต่ออืม
เราเราประเทศประเทศยังเปิดอยู่ไหมเนี่ย
เปิดอยู่
ทูดมูล มีคนเล่นไหมมีคนเล่นเยอะไหม
ตอนนี้ไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเนี่ย
ว้ายว้ายผีหลอก อะไรอะ jump scare อะไร jump scare เด็กๆ jump scare แบบนี้อย่าเรียก jump scare เหอะ เป็นไง อ่ะโอเค ขวาแป๊บนึงตรงไปขวาซ้ายปั๊บ เอาเนี่ยอึบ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 ออกอ้าวเฮียต้องไปเอากุญแจด้วยนี่หว่าไอสัตว์เอ้ย ลำบากอีกเฮีย ลำบากอีกแล้ว ให้เดินออกง่ายๆก็ไม่ได้ก็ต้องไปเอากุญแจแล้วมันก็ต้องมีผีเดินไปทางนี้ปั๊บ ฮะ อ๋อโอเค เปิดก่อน ช่างแม่งอะ โอ้ ฆ่ากูเหอะอย่างเงี้ยมึงฆ่ากูเหอะ ไอ้เหี้ยเดินมาเจอแบบนี้มึงฆ่ากูเลย เหี้ยเอ้ยอยู่ดีเดินไปเจอผีมึงฆ่ากูเถอะ ไอ้สัตว์ เออ ดวงซวยสัตว์ ต้องรู้สึกไงวะเนี่ย ก็กุญแจมันอยู่ทางเนี้ย ทางนี้ทางตันเออกูจำได้ว่าตรงนี้มันทางตันแล้วผีมันก็อยู่ทางตรงเนี้ย
พี่จับหัว
ใช่โดนผีจับหัวแล้วเมื่อกี้เป็นผีผู้หญิงด้วย
จับ หัว
หัวอะไร
หัวนม
อ๋อแม่งก็ไม่ตายจากเดิมแม่งก็ไม่ดีขึ้นเลย
ผีเหี้ยอะไรกระแทกหัวนมอะ
เออ
มึงคิดสภาพผีวิ่งมาแล้วกระแทกหัวนม
แป๊บนึงแป๊บนึง เสียงผีเหี้ยเสียงตุ๊บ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  เหี้ยผีผู้หญิงเหี้ยอะไรเดินอย่างกับบิ๊กฟุตไอ้สัตว์ เดินอย่างตีนหนักเลยเหี้ย เวลาโดนเตะนี่น่าจะเจ็บ อืม ตอนนี้เรายังไม่ได้ยินเสียงจนกว่าจะได้ยินเสียงผมจะไปต่อ
ปืนเลยเนี่ยที่ป๊อปไอ้ที่ป๊อปส่งมาคือปืนอะไรอะ
ปืน custom ไง custom
ปืนแท้ไหม
แท้หมดแหละแต่ไปทำสีเฉย
อ๋อ เอเค ไอ้เหี้ยแม่งทำซะสวยเลยอะ
แต่พี่ป๊อปไม่ได้ทำไงคนทำ ไม่รู้ว่าใคร
เชี่ยสวยอะสวยจัดเลยชอบชอบอันนี้ว่ะไอ้ลูกโม่สีฟ้า กับรูปแรกที่ปืนกำดั้ม
อ๋อไอเจ็ดแปด
ใช่เก็บแปด
ประกอบฟรีดอมกูยังประกอบไม่เสร็จเลยเอ็มเอ้ยเสร็จแล้วดิ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแค่เกรดเกรด
<laughs> อ๋อ
เกรดแบบ อาร์ จี ตัวใหญ่ยังไม่เสร็จ ตัวใหญ่สุดที่ทำอยู่ยังไม่เสร็จ
ไม่อยากไม่อยากซื้ออีกแล้ว แต่ก่อนเคยซื้อไงแล้วมีหลาน หลานมันเปิดตู้กลับมาจากโรงเรียนปุ๊บโอ้
พัง เรียบร้อยเหี้ยร้องไห้บอกเลย
กลับมา กลับมาคือแบบอ้า
น้ำตาไหล
กูท้อเลยเหี้ย
พ่อมึง
เฮ้ยวัน วันวันวันนั้นร้องไห้แบบไม่มีเสียงเลยแบบไม่มีเสียงสักแอะเดียวอะ นั่งนั่งเก็บตัวไม่ไปไหนเลยเว้ยเจ็ดวันอะอยู่ในห้องอะ
ร้องไห้บอกเลย
ขังตัวอยู่ในห้องเจ็ดวันอะไม่ไปไหนเลยอาทิตย์หนึ่งอะ
ผมไม่ให้ใครเข้าห้องไอ้เหี้ย figure กูเยอะเหี้ยเด็กใครเข้าห้องกูด่าพ่อหมดอะ
แม่งเออ ก็เลยแบบไม่อยากซื้อตัวแต่ก่อนแต่ก่อนบ้าบ้าพวกเซตสีทองมาก
โอ้โหของแร
แล้วเป็นเป็นเป็นคนที่ว่าเป็นเป็นเป็นคนที่ชอบชอบยูนิคอร์นไงชอบ Unicorn Armor แล้วแบบซื้อเจอ Unicorn Armor Unicorn Armor มีทุกสี ไม่ไม่ต้องพูดว่าทุกสีไม่ได้ต้องบอกว่าเยอะอยู่ระดับหนึ่งอะ
ผม
ชอบแต่ Unicorn Armor
ช่วง เจอ Freedom ไปยูนิคอร์นไม่ไม่เอาเลยเจอ
เอายู
Freedom ปุ๊บไม่ซื้อยูนิคอร์นเลย เจอ Freedom ปุ๊บลาก่อนยูนิคอร์นไอ้เหี้ย
ไม่อันนี้ชอบชอบยูนิคอร์นอยู่เลยแบบชอบแบบชอบจริงๆไง
ยูนิคอร์นสีมันเรียบไง
ว่า สวยกว่ายูนิคอร์นไหมมันก็สวยกว่านะแต่แบบ
สีมันเรียบ
ใจมันรักยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นสีมันเรียบง่ายดีขาวแล้วก็เปิดเป็นสีแดงเอามือ Destroy Mode ตอนนี้ก็อยากซื้อยูนิคอร์นสักตัวอยู่แต่
ใช่ ยูนิคอร์นที่ที่ที่ชอบมากที่สุดที่ชอบมากที่สุด ลองลองจากยูนิคอร์นสีทองนะแบบสีทองทั้งหมดก็จะเป็นยูนิคอร์นสีดำดำแดง
อ๋อแบนชี่
ใช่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 
แบนชี่แบนชี่
สวย ก็ที่ถ้าถ้าปัดถ้าถ้าไอตัวนั้นยังอยู่นะปัจจุบันนะจะแต่งจะแต่งไฟจะแต่งไฟแบบเอาเอาเอาหลอดไฟเข้าไปข้างในตัวมัน
ไปซื้อ Perfect Grade ง่ายกว่าเยอะเลย
เหมือนเหมือนที่เขา custom อ่ะเหมือนที่เขา custom กันอะที่แบบเอาไฟเข้าไปในตัว
อ๋อแต่มันยาก
แล้วเปิดใช่มันยากแต่ก็อยากทำอ่ะใจมันรักอ่ะมันก็ต้องทำให้ได้อ่ะ
ไม่ต้องทำอ่ะ ต้องต่อ
ก็ต้องต้องซื้อต้องต้องซื้อสำรองมาสักสองสามตัว
อืมกันพลาดกันพลาด
<laughs> กันพัง
กันพลาด
กันพลาดพลาดทีโว้ยเฮียไม่ได้ซื้อสำรองกูร้องอ่ะ โอ้ยแต่แม่ง ไอ้เฮีย
I see you
ตัว ตัวตัวละสองพันตัวละสี่พันยึดแม่
แล้วตะเกตมันแล้วตะเกต
ซื้อสำรอง
เออ
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เอาไม่อยากยุ่งแล้วไม่อยากยุ่ง
เหมือนเราตะเกตไงเกตถูกๆก็มีกล่องละสองร้อยสามร้อยก็มีเออสี่ห้าร้อยก็มี
ไม่ได้มันมันซื้อของถูก
มัน
มันซื้อกันทามันมันมันซื้อกันทาถูกแล้วมันแบบ มันขัดใจน่ะ <laughs> ชอบจัดถักกระเต็ม
ฉันไม่เคยเห็นนายอยู่ที่นี่มาก่อนนะ กูคลิกแล้วทำไมไม่ไปต่ออะ เวล
ว่า
แล้วก็ระวังตัวด้วย เมื่อเขาเข้าไปในเมืองแล้วเขาไม่กลับมาอีกเลยพี่น้อง
เมื่อเราเหนื่อยล้าต้องเดินเข้าป่า
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะมีชีวิตนั้นเธออาจจะมองพวกเราอยู่และฟังพวกเราฟังพวกเราอยู่ก็ได้
เลย น่ะดิ
ถ้านายเห็นผู้หญิงเล่นมีฟุมันสายเกินไปแล้ว ฉันฉันมีบางอย่างอยู่ข้างบนฉันว่านายต้องการมัน
โอ้ยมังฮวาเนี่ยเป็น
เรียบร้อยเทียบผี
เป็นอะไรที่ดีงาม
อะไรข้างบนนะ เรียบร้อยผีหลอกกูวะ อ๋อกุญแจ
ชอบชอบแบบพวกแฟนเมะแฟนเมะแบบวาดรูปพวกนี้ไว้เหี้ยเออโคตรดี
ลงไปเทียบกูป้าฟาร์เมอร์ตายหาไป อ้าวไม่ตายเฉยเลยโอ้โหไม่พีกอ่ะ โอ้คุณไม่ตายมันไม่พีกอ่ะ
สรุปพี่เนตร
อะไรนะ
พี่เนตรกูหายไปไหนเนี่ยเออไม่ได้ดูพี่เนตรเลยหาพี่เนตรดูก่อนพี่เนตรตอนล่าสุดมาตอนเท่าไหร่แล้ววะ
เฮ้ยยังทำไม่ทำต่อเลย
ยังไม่ทำเลยเหรอ
เพิ่งทำตึงเม็ดของคุณแม่หัวทองอ่ะ แค่นั้นเอง เฮ้ย เชี่ย
อ๋อ
เหยียบไม่เหยียบไม่ ลบเหยียบเหยียบเหยียบ พอแล้วพอแล้วลบหลู่กัน เฮ้ยนั่นหุ่นเหรออ๋อน่าจะเป็นแค่หุ่น ทำไมหุ่นอีห่านี่ที่หลอกกูตายห่าไปเมื่อกี้มาอยู่โอ้โหเหี้ยตัวใหญ่เลยโอ้โห โอ้ว้าว
พี่เนตร
เหมือนมันกำลังจ้องจออยู่กูอยู่เข้าไปข้างในเดี๋ยว
พี่เนตรสิ
ฮะ เมื่อกี้ขึ้นว่าอะไรอ่ะ นี่ไงหุ่นแม่งหันกลับมามองกูจริงด้วย แหมคลาสสิกมุกไอ้เหี้ยโอ้มุกคลาสสิกว่ะ หุ่นกับหันมามองใช่ปะหมอ
มูคาสิกหลอกกูไม่ได้หรอกแต่กูก็กรี๊ดไปแล้ว
เออ
แต่กูก็กรี๊ดไปแล้ว
ไม่ผม
ทำอะไรกูไม่ได้หรอก กูกรี๊ดไปแล้ว
ผม โอ้ย โอ้โหเฮ้ยหุ่นจะฆ่าผมอ้าวผมจะโดนหุ่นฆ่าผมจะโดนหุ่นปีไม่เอาไม่เอาโดนหุ่นเย็ด
ไม่นะ วิเฮียอยากได้ตัวนี้ว่ะ เด็กเอ็กหรอเด็กเอ็กตัวอะไรอ่ะซีรีส์ไหนอ่ะไอ้ยสวยว่ะ
แด็กเองมันก็มีพอร์ตอย่างเดียวอะ
โอ้ยอยากได้ว่ะ
อ้าวผมจะโดนหุ่นเย็ดหุ่นไล่ฆ่าผมอีกแล้ว
ขอเมียซื้อเมียจะให้ซื้อวะนะ
คนจริงอะ แอบเมียซื้อ
ไม่ได้ดิเพราะเมียมาหาเมียมันมาหาแบบ มันมาหามันไม่เป็นเวลาแล้วแบบมันควบคุมการเงินตลอดอะ คือแบบเงินหายไปปุ๊บตาย
เฮ้ยอะไรบนตึกวะน่ะ มีชักกระตุกด้วยชักกระตุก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 ชักกระตุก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 ชักกระตุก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 ชักกระตุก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 ชักกระตุกตุก
ไม่ได้คิดเล่นนะว่าฉันนั้นคิดจริง
โอเคมาดูครับขอจะถ้าไปดูคลิปนี้อย่ากด
เฮ้ยหมอผอมลงเยอะ เชี่ยหมอผอมลงเยอะเลยนะ
โดนเมียควบคุมเงินซื้อข้าวกินไม่ได้จบเลยเศร้า
ที่ที่ที่ผอมที่ที่ผอมไม่ใช่ควบคุมอาหารนะไม่มีแดกไอ้เหี้ย
ไม่มีแดก
ไม่มีแดกไอ้เหี้ย
เฮ้ ทำไมมันไม่น่ากลัวเลยอะคนดู เกมเดียวที่ทำให้ผมคิดได้คือออลาร์ วิธีเมื่อคุณรู้ว่าภาพมันต่ำ อยากให้สว่างขึ้นนี่ไหนเฮียเปิดเป็นกราฟิกต่ำไอ้สัตว์
มีแต่เธอ มอง มองไปที่ สุด
แล้วกุญแจนี้ว่าทำอะไรอ่ะ
ฉันมีแค่เธอ มอง
มีแต่ตามเหมือนดาวไม่เคยเปลี่ยนไป กูจะขึ้นไปข้างบนทำไมในเมื่อกูว่ามีผีอ่ะ
โอมีแมน
ฮัลโหล ฮัลโหลปรอป
ว่า ว่าอย่างไร
ไม่ไม่เปิดกล้องอ่ะไม่ไม่ไม่เปิดกล้องอ่ะ
ไม่ได้เปิดไม่ได้
ไม่ไม่เปิดกล้องอ่ะแอบแอบใครอ่ะ
เปิดไม่ได้
แอบใครเอาใครเอาใครมาในห้องอ่ะ
เปิดไม่ได้ ให้ก็ได้เนี่ยอ่ะเปิดให้ก็ได้เนี่ยเปิดแล้ว
โอ้โหเย็ดเคปิดไว้ก็ได้ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
เปิดแล้วนี่ไง
ปิดไว้เลยดีแล้วปิดไว้เลยดีแล้ว
โอ้
ป๊อปหมอหมอตัดสินใจแล้วหมอว่าจะซื้อ จี ดี จี ดี ร้อยสี่
บอกแล้ว จี ดี มันดี
มันดี คือแบบเห็นเห็นคันเห็นคันแบบจริงๆเห็นแบบของจริงอ่ะ พวกแก๊ปอะไรมันพวกพวกเห็นพวกแก๊ปมันมาส่งไงอยู่ไอ้ในคอนโดอะแล้วแบบ
เห็นว่ามันก็ไม่ได้เล็กมาก
เชี่ยใช่มันไม่เล็กมากมันมันกลางๆเลยแต่มันไม่ไม่
ใช่ไซส์มันไซส์มันได้เลยแต่คันมันเตี้ยๆหน่อย
ไม่มันมันไม่ใช่เล็กมาก มันมันเท่ามันเท่ากับไอ้นั่นเลยเว้ยมันเท่ากับเอ
จี ที เอ็กซ์ อะ
ดับเบิลยู เลย เท่ากับ W เลยแต่ว่าผอมกว่า
เท่ากับ W เลยเหรอ
ผอมกว่า W ผอมกว่า W
ใช่ใช่มันผอมกว่า W แต่ความสูงอะไรมันพอๆกันอะ
ผอมกว่า W นะ ใช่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 ความสูงอะไรพอๆกันแต่ผอมกว่า W แค่แบบแค่ถ้าอยากจะแต่งจริงๆไม่ต้องอะไรมากอะแค่แบบ
เปลี่ยนเปลี่ยนท้าย
ใช่เปลี่ยนหัวเปลี่ยนท้าย
แล้วมึงให้กุญแจกูมาแล้วกูเข้าไม่ได้นี่คือเหี้ย
เปลี่ยนถังน้ำมันด้วยถ้าอยากถ้าอยากคูลๆหน่อยก็เปลี่ยนถังน้ำมันให้มันอ้วนนะถ้าอยากถ้าอยากให้มันอ้วน
เปลี่ยนแค่ถังอ้วนๆหน่อยก็เท่แล้ว
ใช่เปลี่ยนแค่ถังอ้วนๆก็เท่แล้ว
แล้วก็ เปลี่ยนยาง
เปลี่ยนเปลี่ยนยางเป็นไซส์เป็นเป็นแบบใหญ่ใหญ่กว่านี้เบอร์สิบเจ็ด
ห่วยเอ้ยกำหมัดเลย
อ่า
ได้ไหม
ถ้าเอาเท่ๆหน่อยก็ใส่ใส่ยางแท็ก
ยางแท็กเป็นไงวะ
ยางยางไอตัวแบบคล้ายๆของวิบากอ่ะ
อ๋ออ๋อรู้แล้วเออเออว่ะ
โอเคผมพักละเจอกัน
แพงไหมอะ
เออขี้เกียจเล่น
มันคู่คู่นึงน่าจะสี่พันมั้ง สำหรับรถ